สวัสดีครับ ก็ขออนุญาตมาต่อเลยละกันนะครับ ในลำดับถัดมานะครับ เราก็จะขออนุญาตนำเสนอนะครับอัลกอริทึมในการเปลี่ยนเลขฐานสิบนะครับ เป็นฐานสองนะครับ อัลกอริทึมเนี่ยมันจะมีอยู่นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะก็คือนะครับตั้งหาร นะครับนะครับ แล้วก็เก็บเศษ และผลหาร นะครับ สองนะครับ ก็คือ เอาผลหาร ของหนึ่ง มา หารต่อ นะครับ มาหารต่อแล้วก็เก็บเศษ เหมือนเดิมนะครับ ข้อสามก็คือ ถ้า เอาใหม่ดีกว่า นะ เอาใหม่นะครับอันดับที่หนึ่งนะครับก็คือตั้งหารเก็บเศษแล้วก็ผลหารไว้นะครับ นะมีสองอย่างนะก็คือเศษกับผลหารเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูอันนี้ไม่เข้าใจไม่เป็นไร นะฮะ เอ่อเสร็จแล้วนะครับผมก็คือ ก็คือเอ่อถ้า ผลหาร มากกว่าหนึ่งนะครับ ถ้าผลหารมากกว่าหนึ่ง ทำหนึ่ง ใหม่ นะครับ ถ้าไม่ ก็ให้จบเลยนะอันนี้ง่ายมีสองข้อ เขาบอกว่าตั้งหารนะครับเก็บเศษแล้วก็ผลหาร นะครับ ถ้าผลหาร มากกว่าหนึ่งให้ทำข้อหนึ่งใหม่แต่ถ้าผลหารเนี่ยไม่ได้มากกว่าหนึ่งก็ให้จบนะมีสองกรณีมาดูกันเช่น สามร้อยห้าสิบแปดนะฮะ เขาบอกว่าข้อหนึ่งให้ตั้งหารนะฮะเราก็ตั้งหารอย่างนี้ นะครับตั้งหารเนี่ยผมลืมพูดไปนิดนึงก็คือตั้งหาร ด้วย สองเพราะอะไรเพราะว่าเรากำลังทำเลขฐานสองนะฮะไม่ใช่ตั้งหารธรรมดาต้องตั้งหารด้วยสอง เราก็เอาสองหารด้วยสามร้อยห้าสิบแปดนะฮะ สองหารสาม ได้หนึ่งนะฮะได้ เอ่อสองหารสามได้หนึ่งเหลือเศษหนึ่งหนึ่งก็กลายเป็นสิบห้า สองหารสิบห้านะครับได้เจ็ดนะครับเหลือเศษหนึ่งเพราะว่าเจ็ด สอง สิบสี่ นะครับแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นสิบแปดก็คือสอง เก้า สิบแปดนะฮะเหลือเศษศูนย์นะครับ นะขอโทษเอาใหม่ดีกว่า ผมลืมไปข้อหนึ่ง อันนี้ต้องอย่าเพิ่งจบถ้าไม่ให้ไปสามก่อน นะแล้วข้อสามบอกว่า เอ่อผลลัพธ์ อ่านจาก ล่างขึ้นบน นะ มาดูนะครับตอนนี้เราทำข้อหนึ่งอยู่ก็คือตั้งหาร นะด้วยสองแล้วก็เก็บเศษกับผลหารเอาไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นสามร้อยห้าสิบแปดนะตั้งหารปุ๊บเก็บเศษไว้ก็คือศูนย์ใช่ไหมผลหารก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ นะแล้วก็มาข้อสองเขาบอกว่าผลหารมากกว่าหนึ่งไหมแน่นอนเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ามากกว่าหนึ่งนะฮะก็ทำข้อหนึ่งใหม่ก็คือตั้งหารแล้วก็เก็บเศษกับผลหารไว้เหมือนเดิมนะครับเพราะงั้นผมก็หารสอง กับเจ็ดร้อยสิบเก้า เจ็ดเนยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับก็คือจะได้แปดสิบ เอ่อแปดสิบเก้านะครับเศษหนึ่งนะฮะได้แปดสิบเก้าเศษหนึ่ง เพราะว่าสอง แปด สิบหกนะฮะเหลือเศษหนึ่งก็เป็นสิบเก้าใช่ไหม สอง เก้า สิบแปดก็เหลือเศษหนึ่งนะฮะเสร็จแล้วก็มาดูข้อสองนะครับ ปรากฏว่าผลหารก็ยังมากกว่าหนึ่งอยู่เพราะว่ามันได้แปดสิบเก้าเราก็หารสองอีก หารสองอีกนะครับอันนี้ได้สี่นะครับ นะสอง สี่ แปดนะครับไม่เหลือเศษอะไรแล้วก็สอง สี่ แปดอีกทีเหลือเศษหนึ่งนะฮะ ผลหารมากกว่าหนึ่งไหมมากกว่าหนึ่งสิเพราะอันนี้คือสี่สิบสี่ สี่สิบสี่มากกว่าหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็หารสองอีกนะครับ ได้ยี่สิบสองเศษศูนย์ใช่ไหม นะยี่สิบสองก็มากกว่าหนึ่งอีกนะครับก็หารสองอีกได้สิบเอ็ดเศษศูนย์เห็นว่านี่คืออัลกอริทึมอัลกอริทึมก็คือสิ่งที่เราสามารถทำตามได้นะครับนี่คือคำว่าอัลกอริทึมนะฮะ นะสิบเอ็ดมากกว่าสองเอ้ยมากกว่าหนึ่งอีกก็หารสองอีกนะครับ นะสอง ห้า สิบใช่ไหมเหลือเศษหนึ่งนะฮะ ห้าก็ยังมากกว่าหนึ่งอีกก็หารสองอีกนะครับสอง สอง สี่เหลือเศษหนึ่งนะครับหารสองอีก สอง หนึ่ง สองเหลือเศษศูนย์นะครับสรุปก็คือตอนนี้หนึ่งไม่ได้มากกว่าหนึ่งแล้วก็จะต้องไปทำสาม สามคืออะไรให้อ่านผลลัพธ์จากล่างขึ้นบน ผลลัพธ์ในที่นี้นะครับก็คือต้องอ่านอย่างนี้โจ๊ะ นะครับ ผลลัพธ์คือ เอ่ออ่านตัวแรกก่อนหนึ่งแล้วก็อ่านตัวที่สองคือศูนย์แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับอันนี้คืออะไร อันนี้คือ อันนี้คือเลขฐานสองนะฮะ ซึ่งมันจะเท่ากับเลขฐานสิบคือสามร้อยห้าสิบแปดไม่เชื่อดูนะครับ นี่ไงสามร้อยห้าสิบแปดก็คือหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เห็นไหมตรงกันพอดีนะครับผม ตรงกันพอดีนะฮะ นะฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ อัลกอริทึมในการเปลี่ยนเลขฐานสิบเป็นฐานสองนะครับเขาบอกว่าให้ตั้งหารด้วยสองนะครับแล้วก็เก็บเศษกับผลหารไว้ถ้าผลหารมากกว่าหนึ่งให้ไปทำข้อหนึ่งใหม่ก็คือเอาผลหารเนี่ย นะครับ มาหารด้วยสองใหม่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งผลหารเนี่ยไม่ได้มากกว่าหนึ่งแล้วอาจจะเท่ากับหนึ่งพอดีก็ได้นะครับ นะก็ให้ไปทำข้อสามข้อสามคืออ่านจากล่างขึ้นบนนะครับอ่านจากล่างขึ้นบนคืออ่านตั้งแต่เศษไออ่านแต่ผลหารตรงนี้นะแล้วก็อ่านเศษขึ้นไปทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะได้เลขนี้ออกมา เลขนี้ก็คืออะไรเลขนี้ก็คือผลลัพธ์ของเรานั่นเองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ สมมติผมมีเลขนะครับ หนึ่งพัน สี่ร้อยยี่สิบเก้า นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า นะอันนี้คือฐานสิบ คำถามคือ ฐานสองของ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คืออะไร นะ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คือฐานสิบนะฐานสองของ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คืออะไรนะฮะ นะ วิธีการก็คือมาดูข้อหนึ่งใหม่เขาบอกว่าตั้งหารนะครับด้วยสองนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า นะครับ หารสองนะครับก็คือได้เจ็ด หนึ่งแล้วก็สี่เศษหนึ่งนะครับ หารสองนะครับ อ่าเจ็ด หนึ่ง สี่ นะครับอ่าถูกต้องแล้วหารสองอีกเพราะเจ็ดร้อยสิบสี่เนี่ยมากกว่าหนึ่งนะครับก็คือได้สาม เอ่ออันนี้เหลือ ห้าแล้วก็เจ็ดนะครับเศษศูนย์นะครับ นะถูกไหมถูกนะ อ่ะหารสองอีกนะครับเพราะว่าสามร้อยห้าสิบเจ็ดก็ยังมากกว่าหนึ่งอยู่นะครับก็จะได้หนึ่ง เจ็ด แปดเศษหนึ่งนะฮะ ได้หนึ่งเจ็ดแปดเศษหนึ่ง นะแล้วก็หารสองอีกนะครับ ได้แปดสิบเก้าเศษศูนย์นะครับหารสองอีกได้สี่สิบสี่นะครับเศษหนึ่ง หารสองอีกได้ยี่สิบสองเศษศูนย์ หารสองอีกได้สิบเอ็ดเศษศูนย์ นะหารสองอีกได้ห้าเศษหนึ่ง หารสองอีกนะครับ นะ ได้สองเศษหนึ่งหารสองอีก ได้หนึ่งเศษศูนย์นะฮะ เพราะงั้นอ่านจากล่างขึ้นบนนะครับเป็นหนึ่งแล้วเราหยุดละเพราะว่า เขาบอกให้หยุดที่หนึ่งนะฮะอ่านจากล่างขึ้นบน ก็คืออะไร หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะอันนี้คือเลขฐานสอง เท่ากับเลขฐานสิบก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ถามว่าจริงไหม เราจะรู้ได้ไงว่าอันนี้คือเลขฐานสอง ของ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า จริงๆ เราก็เอามาแปลงดูนะฮะ นะ ตรวจสอบ นะ ตรวจสอบคือ เอาเลขนี้ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ นะ วิธีการตรวจสอบคือเราจะเอาเนี้ยแปลง แปลงเป็นเลขฐานสิบนะครับ นะวิธีการคือว่า ก็ต้องเขียนเลขประจำหลักก่อนนะครับ อันนี้ก็คือสองกำลังศูนย์ อันนี้ก็คือสองกำลังหนึ่งนะฮะ สองกำลังสอง สองกำลังสาม สองกำลังสี่เอางี้ดีไหมผมเขียนเฉพาะที่มันเป็นเลขหนึ่งนะนะครับ นะอย่างเช่นสองกำลังห้าสองกำลังหกเนี่ยนะครับ สองกำลังห้าสองกำลังหกเนี่ยเดี๋ยวมันคูณศูนย์อยู่แล้วนะครับเพราะงั้นไม่ต้องเขียนก็ได้ นะคราวนี้ผมตวัดไปทางนี้บ้าง ก็เป็นสองกำลังเจ็ด สองกำลังแปด สองกำลังเก้านะฮะ แล้วก็สองกำลังสิบนะครับ นะมาดูตัวแรกกันนะครับสองกำลังศูนย์ก็คือหนึ่งนะหนึ่งคูณกับหนึ่งก็คือ ได้หนึ่งนะฮะ นะขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกันจะได้ชัดๆนะฮะต่อมาศูนย์ใช่ไหมศูนย์ก็ไม่มีอะไรก็หายไปนะครับไม่ต้องสนใจก็ได้ต่อมาหนึ่ง สองกำลังสองก็คือได้สี่นะฮะต่อมาศูนย์อีกหายไปต่อมาหนึ่งอีกได้สิบหก ต่อมาศูนย์ สองกำลังห้าสองกำลังหกเนี่ยหายไปนะฮะ เพราะว่ามันคูณกับศูนย์ไงศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์อยู่แล้วนะครับ ต่อมาสองกำลังเจ็ดนะครับได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองกำลังแปดได้สองร้อยห้าสิบหก ใช่ไหม ใช่นะครับ สองกำลังเก้าหายไปสองกำลังสิบได้หนึ่งพันยี่สิบสี่นะครับ นะคิดเลขในใจก็คือสองกำลังสิบได้หนึ่งพันยี่สิบสี่เพราะงั้นเนี่ยผลลัพธ์ของเราก็คือหนึ่งพันยี่สิบสี่นะครับ บวกกับสองร้อยห้าสิบหกบวกกับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับบวกกับสิบหกบวกกับสี่นะฮะอันนี้คือ อันนี้คือเราต้องบวกกันทั้งหมดนะครับ นะ อันนี้สองตัวบวกกันได้สิบ บวกกันได้สิบนะครับเหลือแปดตัวเดียวก็คือได้แปดทดสอง นะอันนี้สองบวกสองได้สี่บวกห้าได้เก้า นะครับบวกกับอีกหนึ่งก็คือสิบนะครับเหลือสองตัวเดียวก็ดึงลงมานะอันนี้หนึ่ง สอง หนึ่งก็คือได้สี่ หนึ่งตัวสุดท้ายไม่มีเพื่อนก็คือ ดึงลงมาได้หนึ่งร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปดนะฮะ แต่ของเรามันคือหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้านะอะไรสักอย่างผิดอ๋อเราลืมหนึ่งไปตัวหนึ่ง นี่หนึ่งตัวนี้ลืมนะครับก็คือ อันนี้เราบวกด้วยพันยี่สิบสี่ใช่ไหม บวกด้วยสองห้าหกใช่ไหมบวกด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดใช่ไหมบวกสิบหกบวกสี่แต่เราลืมหนึ่งไปตัวหนึ่งนะฮะ มันก็ต้องบวกหนึ่งอีกทีก็ได้หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้านะครับเพราะงั้นเนี่ย นะเลขตัวนี้นะครับผม ที่เป็นเลขฐานสองเนี่ยผมสามารถแปลงเป็นฐานสิบได้โดยการเอาเลขแต่ละตัวเนี่ยมาคูณกับค่าประจำหลักของมันแล้วก็เอาค่าประจำหลักทั้งหมดเนี่ยมาบวกกันหมดเลย นะฮะซึ่งมันได้เท่ากับทั้งหมด นะได้ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า เท่ากับที่เราทำการทดลองเมื่อกี้ก็คือแปลง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยนะครับ นะแปลงเป็นเลขฐานสองนะฮะขออนุญาตมาที่ตัวนี้อีกทีนะครับ อะไรไม่ใช่ขออนุญาตปิดก่อนนะครับแล้วก็มันจะมีนี่นะครับ DEC to bin นะครับ นะ เรามีนี่นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า นะครับ เฮ้ยผิด หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า นะครับ กดคำนวณนะครับปุ๊บนะครับอันนี้นะครับมันก็จะทำให้เรานะฮะ ทำให้เรานะฮะ ผลลัพธ์ก็ได้เท่านี้นะครับนะเหมือนที่เราทำเมื่อกี้เลยนะครับ นะเพื่อตรวจสอบอีกทีนะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งอะไรเนี่ยนะฮะ เราก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวแปลงกลับนะครับ อ่าก็คืออันนี้หนึ่งใช่ไหมศูนย์ หนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะ คำนวณโชะก็ได้หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้าเนาะนะครับตรงกันนะครับสิ่งที่เราได้เรียนวันนี้นะครับเราได้เรียนรู้ละว่า Data ทุกอย่างที่อยู่ในคอมเนี่ยมันจะต้องถูกแปลงเป็นเลขฐานสองนะฮะแล้วไม่ใช่แค่ Data ที่เป็นตัวเลขอย่างเดียวตัวอักษรนะครับก็ถูกแปลงเป็นเลขฐานสองด้วยแล้ววันนี้เนี่ย นะครับเราก็ได้เรียนรู้ว่ารูปภาพก็ต้องถูกแปลงเป็นตัวเลขด้วยเหมือนกันนะฮะซึ่งตัวเลขก็จะต้องถูกแปลงเป็นเลขฐานสองหรือเสียงนะครับเวลาไปอยู่ในคอมก็ต้องถูกแปลงเป็นตัวเลขแล้วตัวเลขที่ใช้ในคอมก็คือเลขฐานสองนั่นเองนะฮะนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องเรียนเรื่องเลขฐานสอง แล้วเราก็ได้เรียนเรื่องของการเปลี่ยนเลขฐานสิบเป็นฐานสองแล้วเราก็ได้เรียนเรื่องของการเปลี่ยนเลขฐานสองเป็นฐานสิบนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้วขออนุญาตจบนะครับเนื้อหาของวันนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสวัสดีครับ